เออนั่นกินโต๊ะเก่าน่ะให้หมดก่อน เออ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 ขาหลัง เออ <laughs> ปากแตกเด้อ <laughs>
ให้เขา
โอ้ห้าเดือนนี่ขาหลังเริ่มสูงอ่ะนะสิบอกนะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ว้าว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 เด็กน้อยสิลอยออก มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เด็กน้อยสิลอยออกข้างนอกเยี่ยว แม่ต่ายอาบน้ำอยู่นะคะ เด็กน้อยจอบไหลเด็กน้อยจอบไหล
ถอย
เด็กน้อยจอบไหลไปตาย
ถอย เย็น
เฮ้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 ยอย่าอย่าเอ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 า มันขึ้นกองดินน้ำแม่ละบัดนี้เอาเฮ้ยตัวอะไรกระด้างกระดาว <laughs> โอ้ วิ่งพุ่งชนอย่างเดียวเลยนั่นนั่นนั่นไปยัง ไปยังไปยังไปยังมาพี่
อาบน้ำเรียบร้อยจะพายางเริ่มจะค่ำอ่ะ เล่นตกดินอ่ะ
วิ่งอย่างเดียวเลยพี่น้องผุดผุดผุด ถึกน้ำแล้วแล่นปุดลุดปุดลุดปุดลุดเลย
แซ่บครับผม
อย่าลอยออกไปก่อนแม่นะ โอ้หมื่น โอ้มือนี่พ่อใหญ่เสมก็เพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่ตัวนี้ ทำพ่อละแม่ดุนบ่ได้มาหยัง
ไป นำหาลูกตัดเปรี้ยว ใบสามก็ดีเด็ก เอาไปหับลูกสองโมงครึ่ง มาบ้านสามโมงเอานั่นไปที่ผม แต่นำที่ไอ้นุ่นไปหาพ่อพ่อที่ซาเล้งวนหาผลไปอยู่นั่นหนองเหนียวก็ไปสั้นเฮ้ย
ก็เขาไปเล่นอยู่ตะผุ่นได้ล่ะ เขาไปเล่นอยู่ตะเฮียนหนองหมิวได้ล่ะ
ไป
ไปหาพี่อีกแล้วผุ่นกินนมทิพย์
ไป
ตั้งนังตั้งนัง
เฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ไปวนต้นกล้วยมันไงเที่ย
ตั้งนัง ตั้งนัง
เฮ้ย
เด็กน้อยมาแล้วตั้งนัง
ไป เดี๋ยวนะ
เออเอาไว้มันใหญ่แน่
เต็มหน่วยเต็มเลยถอยแฮ่แฮ่
พวนหน่อยๆเออดึงข้อแม่ออกมาเขา ดึงออกมา เรียบร้อย หักแล้ว เคลียร์เอาโหลดนำโหลดเอิญหักแล้วก็กินโหลด ต้นบ่มีเครือบ่แซ่บเนาะต้องได้กินต้นมีเครือมันจังสิแซ่บ อืมมันมีลูกด้วย
จะทางออกให้ได้เขาแล้วบัดนี้มีคนมีหน้าบัง
เด็กน้อยแห้งตะจอบลอยออกน้ำทางอยู่ มาเอามาไว้ข้างนอกบ่ได้เลยเด็กน้อยลอย เรียบร้อยบวดอะ <laughs> ขาบมับเลยวะ อืม ปานเพิ่นนี่กินเป็นเนาะเบิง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  พ่วงแล้วพ่วงเด็กน้อยแล้ว ได้เวลาแต่แล่แหลนแต่ เอาใส่เลย บัวแดงแสลงใจ
บนเรือนกลางนั่น
แมน เห็นโบแดงแสลงในใจ วันนี้เราจะใส่ชุดบัลเล่
มา
ชุดบัลเล่บัลเล่ บัลเล่บ่
มามา
ชุดบัลเล่ ไปเลยซ้าแม่กินอยู่นั่นเนี่ย พึบ สุดสวยๆอ่ะบุดะพูดอะเป็นก้าวกินกล้วย บิกล้วยออกอีก กล้วยมันฝาดนั่นกล้วยดิบอุ๊ยอุ๊ย ยำจะจะเลยบัดนี้ แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อเข่าหน่อยวะบุ้ยตายืนไหนใส่จุดไหม มือนี้นิ่งดีแต่ว่าเอ้ยต้นที่สองอ่ะเด้อ
เดี๋ยว ตัวนั้นมันตายจังเลย ฮะ
ไป
ตัวนั้นมันตายเลยนะ
จงไว้เน่
ปะปะเอาไว้บังนิดหน่อยก่อน
มันเลยสิเอ
เฮ้ย้
ยเลยสิอันนี้ทางเด็กหน่อยเนาะเลยทางเด็กหน่อยเนาะ
ปะ มันบ่อยจับ เนี่ยไว้
มันสิเปิดทางให้เด็กหน่อยได้นี่ เออนั่นกินโต๊ะเก่าน่ะให้หมดก่อน เออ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 ขาหลัง
จะตีกันไหมนะ
เออ เออมีขาหลังอีก เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนี้เนี่ยเจ็บเสีย เอาอุ้ย
เฮ้ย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  <laughs> มีขาหลังด้วยนะ แจกขาหลังให้พ่อด้วย
ที่คำมาพอจะมาเอาพี่สีไปอย่าง เป็นแบบของมัน
แจกขาหลังให้พ่อด้วยผดผด
ฮะ อืม จะเรียนโอ้มันจะเก็บมือ โอ้จะเป็นแผล
พูดอะ แอคชั่น
เป็นแบบนี้
คันคัน
เออฮะนั่นมันขี่ยากตาย
ปากแตกเด้อ
ไอ้เขา
โอ้ห้าเดือนนี่ขาหลังเริ่มสูงอ่ะนะสิบอกนะ นั่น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 
เออ
จ๋อจ๋อจ๋อ
เอาปะตาย ปะ ถอย เอ๊ะ
ข้างนั้นจะมัดได้บ่น้อ
วันบ่ทันได้ตัด
สิมัดได้บ่น้อ
เอ้า
เลื่อนไปบ่ตรงกลางนี้ตูดเห็นบ่นี่ ดอกไม้มันอยู่พี่คานบ่ตรงเออ เยอะ
อย่าเตะพอ
เอ๊ะมันจะย่อลงนะ โอ้ ขาหลัง
ไปเขาอุ้ย เดี๋ยวไม่พอแล้ว
ขาหลังขาหลังยกสูงกระดาษ
ทางเดียวนี่ จับลิงแต่งตัว
ลิงไงเนี่ยไม่ใช่ช้าง เออเรียบร้อยลงรถ
โอ้ มันก็บริตัดเลย ขี่ยาก
เฮ้ ไปตักใต้ให้แม่เลย
อย่าเตะพอไหมล่ะพอได้ลูก
พอกับพอเด้อวะ พอกับพอเด้อ
เอ๊ะทีเดียวทางเดียว
ใส่บูนบ่เวทมัดหางน้ำเตะ
พอเอา
ไว้ดากดีๆเออ
ไปไปมาแม่ตายนี่บริตัดเลย
มาพุ่นหมุนไปละทางพุ่น
มา ขี่ยากกันไหมมา
มาเออนั่นเขาเออนั่น
แล้วบริตัดให้กินหรอก
ลอดท้องมาเออนั่นมาพี่สิจูงแม่ไปยังพุ่น
มา มา เฮ้นี่นี่ไป มา มันบริตัดนะมันขี่ยากไป
มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่สิจูงแม่ไปยังทางพุ่นมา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 คำแล้วคำแล้วคำแล้ว
มา มานี่ เฮ้ยนะ มันขี่ยากเห็นบอไปเที่ยวอยู่ ยันย่ำขี่น่ะ ขี่บ่ออก เงาอาสาบเลย
ชุดบัลเล่บัลเล่บัลเล่สวยๆติงดิ้งติงติงดิ้งติงติงดิ้งติงดิ้งติงดิ้งติง
บ่แม่น
ติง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 
ดากติดดากติด
ติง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 เฮ้ยอ๋อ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 ไปไล่ขางแดงเงี้ยงแดงเงี้ยง
เอ้า ขางเจียงขาง
แดงเงี้ยงแดงเงี้ยงแดงเงี้ยง โอ้
โอ้ย
ยเล่นหนีพอ
อย่าเล่นหนีไหมล่ะ
เล่นหนีเขาไปซ้าย
เฮ้ย ได้
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย